สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 ค่ะ กูรูหุ้นพันล้านนักลงทุนระดับตำนานเสี่ยยักษ์วิชัยวชิรพงศ์นะคะกับสุดยอดวิชาลงทุนนะคะ 27 ตอนเรียบเรียงโดยพีบุญชนะวิวัฒน์ค่ะ เรื่องราวประสบการณ์การลงทุนจนกลายเป็นสุดยอดวิชาลงทุนของเสี่ยยักษ์นะคะ ได้รับการอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ผ่านอีบุ๊ก 27 ตอนโดยพีบุญชนะวิวัฒน์เพื่อแจกฟรีให้กับนักลงทุนค่ะ และคุณป้าเม่าขอถือโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตทั้งเสี่ยยักษ์และคุณพีนะนำอีบุ๊กมาอ่านผ่านช่อง YouTube และ Podcast คุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ เพื่อประโยชน์สำหรับนักลงทุนรุ่นต่อๆไปนะสมดังเจตนารมณ์ของ ท่านทั้งสองมาณที่นี้ด้วยค่ะ พบกับตอนต่อไปค่ะ ตอนที่ 7 ไปจ่ายตลาดนะคะ การตีกอล์ฟไกลๆลงหลุม hole in one นั่นคือโชคชะตา แต่การที่คุณตีกอล์ฟไปตกให้ห่างจากธง2 ฟุต นั่นคือฝีมือ ในสนามรบที่เรียกว่าตลาดหุ้น วิชัยวชิรพงศ์มีความเชื่อลึกๆ ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จยืนอยู่บนสังเวียนนี้ได้ยาวนาน จะต้องอาศัยฝีมือ 70% อีก 30% เป็นหน้าที่ของโชคชะตา การตีกอล์ฟไกลๆลงหลุม hole in one นั่นคือโชคชะตา นั่นคือฟ้าลิขิต แต่การที่คุณตีกอล์ฟไปตกให้ห่างจากธง2 ฟุต นั่นคือฝีมือ เขาบอกว่าการเล่นหุ้นก็เหมือนกัน ทุกคนจะมีจังหวะฟ้าลิขิต ทุกคนต้องเคยได้รับโอกาสนั้น แต่คุณจะตักตวงมันได้หรือเปล่า เท่านั้นเอง วิชัยเปรียบคนเล่นหุ้นเหมือนการเปิดร้านโชห่วย เราต้องหาสินค้าเข้ามาขายทำกำไร เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ได้กำไรเราต้องอย่าใจร้อน ต้องเลือกสินค้าที่ดีๆ ซื้อเข้าร้านใน timing หรือจังหวะที่เหมาะสม ในตลาดหุ้นเขาพูดกันว่ามันมีอันตราย ผีดุ ถ้าช่วงไหนที่โบรกเกอร์หรือนักวิเคราะห์ออกมาเตือนว่ามันเป็นช่วงอันตราย เราก็อย่าเพิ่งไปซื้อมัน อย่าเล่นแบบทุ่มสุดตัว คนที่มีฝีมือจะต้องรู้จัก timing หรือเวลาไปจ่ายตลาด ใครเก่งไม่เก่งวัดกันตรงนี้ จากประสบการณ์ 20 ปีในวงการนี้ จะซื้อหุ้นให้ได้กำไร เราต้องกล้าไปจ่ายตลาด ตอนประมาณตี 5หรืออีก1 ชั่วโมง ฟ้าจะสว่าง ผีไม่มีใครที่ซื้อหุ้นได้จังหวะนี้ดีแน่ คุณได้เลือกของดี ได้ซื้อของสดราคาไม่แพง ได้เลือกของก่อนคนอื่นๆ รถไม่ติด คุณจะได้เปรียบเรื่องต้นทุน แต่คนที่จะเข้าในจังหวะนี้ได้ จะรู้ว่าตอนนี้กี่โมงต้องอาศัยเครื่องมือทางเทคนิคมาช่วยในการคลำหาตำแหน่งเวลาร่วมกับประสบการณ์ของแต่ละคน ถ้าตลาดหุ้นอยู่ในทิศทางขาลง หรือมีภาวะอึมครึมมาแล้วพักใหญ่ ในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิคอาทิเช่น RSI MACD ยืนยันสัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้ม เช่นการเกิด Divergence หรือสัญญาณขัดแย้ง เราต้องเตรียมตัวซื้อหุ้น เพราะฉะนั้นช่วงตี 5ถึง ตี 5:30 คุณต้องกล้าซื้อ เซียนหุ้นพันล้านอธิบายว่า ถ้าเราไปจ่ายตลาดตอน 8 โมงเช้า คนก็เยอะ สินค้าก็ไม่สด หุ้นมันขึ้นไปตั้งนานแล้ว คุณเพิ่งจะมาซื้อตอนคนอื่นเขากำลังจะกลับบ้าน รายใหญ่เขารอออกของกันแล้ว สิ่งที่เซียนหุ้นรายนี้เน้นย้ำก็คือ จุดซื้อคุณอาจจะใช้เทคนิคช่วย แต่การขึ้นของหุ้นรอบใหญ่ๆ หรือ Major Uptrend ทุกครั้งหลักการวิเคราะห์หุ้น เราต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานมาเลือกหุ้น ทุกอย่างมันต้องมาจากพื้นฐานก่อน แต่การดูพื้นฐานอย่างเดียว ถ้าไม่ใช้เทคนิคช่วย เปรียบเสมือนคุณขึ้นรถเมล์ คุณจะไปสะพานตากสิน คุณกลัวร้อน คุณก็ไปนั่งรอในรถเมล์คันที่มันสตาร์ทเครื่องเอาไว้แล้ว แต่มันไม่ออกจากท่ารถสักที ที่มันไม่ออกเพราะจังหวะมันผิด มันเร่งเครื่องบรื้อบรื้อบรื้อแต่ไม่ออก มันคันข้างๆออกไปแล้วโว้ย คันเราก็ไม่ไป นั่งรอมีแต่กระเป๋ารถขึ้นมาเขย่าตั๋ว แต่ก็ไม่ออก เราจะคิดทันทีว่าต้องลง ไม่ใช่คันนี้แน่ ขึ้นผิดคัน พอเราลงเปลี่ยนคันไปขึ้นคันใหม่ คันเดิมของเราดันออก วิชัยบอกว่าคนเล่นหุ้นทุกคนโดนกรณีอย่างนี้มาหมด เพราะฉะนั้นการหาจังหวะเข้าลงทุนต้องใช้เทคนิคมาช่วย เวลาเลือกหุ้นให้ใช้พื้นฐาน แต่จังหวะซื้อต้องใช้เทคนิค เขาเน้นย้ำ ยิ่งตอนขายหุ้น เทคนิคไม่เคยหลอกเลย ถ้าเราถอยหลังย้อนกลับไปได้ เราต้องกลับไปทบทวนตัวเองให้ดีๆ ผมขอแนะนำให้จดไดอารี่ทุกวัน นั่นคือการทบทวนตัวคุณเอง คุณจะได้เก็บเอาไว้อ่าน คุณเจ็บตรงไหน วันนี้คุณโดนเทคนิคหลอกอย่างไร เขาอธิบายว่าข้อผิดพลาดของนักลงทุนมักมาจากความดื้อรั้นของตัวเอง เทคนิคมันตัดลงมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเรายังดื้อยังเล่นอยู่ แสดงว่าคุณผิดเอง ตลาดไม่ผิด ที่ผ่านมาชีวิตพวกเราคนเล่นหุ้นทุกคนถ้าใครเคยผ่านมาในระยะ 10 ปีนี้ 2540 ถึง 2549 วิชัยกล้าพูดได้ว่าเฉียดรวยทุกคนเฉียดรวยมาหมด เมื่อก่อนหุ้นธนาคารเกียรตินาคิน KK สมัยที่ยังเป็นวงล.เกียรตินาคิน ราคาหุ้น ขึ้นมาประมาณ 40 เท่า จาก 2 บาทไป 80 บาท นักลงทุนรายใหญ่เคยเล่นหุ้นตัวนี้มาแล้วทุกคน วิชัยยืนยันว่าทุกครั้งที่ดัชนีเซ็ตขึ้นรอบใหญ่ๆ หรือ Major Uptrend จะต้องมีหุ้นดาวเด่นของมันอยู่ เราจะต้องคลำหาให้เจอ ต้องไขว่คว้าให้เจอ ในรอบที่ผ่านมาเท่าที่จำได้ มีหุ้น Aromatics ATC จาก 3 บาทขึ้นไป 75 บาท พวกรายใหญ่ทุกคนซื้อหมดแถวแถว 3 บาท มาขายที่ 4 บาท คนที่ขายก่อนก็แค่เฉียดรวย ตรงนี้จะวัดผลแพ้ชนะ วัดว่าใครฝีมือจริง วิชัยย้ำว่านักลงทุนรายย่อยทุกคนมีสิทธิ์รวยได้ เชื่อผม แต่ต้องขยัน ต้องทุ่มเท ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆ คุณต้องพยายามเข้ากลุ่มให้ได้ พยายามเกาะกลุ่มจะได้รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไง เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่มันทำให้เรามีมุมคิดที่หลากหลาย ไม่เชื่อมั่นตัวเองมากจนเกินไป เพราะจะนำเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่าย โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 8 ช่วงสุขและทุกข์ กูรูหุ้นพันล้าน นักลงทุนระดับตำนานเสี่ยยักษ์ วิชัยวชิระพงศ์กับสุดยอดวิชาลงทุน 27 ตอนเรียบเรียงโดยพีบุญชนะวิวัฒน์นะคะสามารถชมได้ผ่านช่อง YouTube คุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้น หรือ พอดแคสต์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดในการนำไป ลงทุนในหุ้นนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ